สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สายๆมานี้นะฮะผมอยู่ที่หมู่บ้านเลี้ยงช้าง ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับบ้านหนองบัว บ้านหนองบัวโฮมสเตย์ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ ช้างในบ้านกันเลยครับนี่ครับ โฮมสเตย์บ้านหนองบัว นี่ครับอ่ะไป นี่สมาชิกท่องเที่ยว โฮมสเตย์บ้านหนองบัวครับ คุณ สายฟ้า นี่ฮะโฮมสเตย์หนองบัว
หนูดูคุณยายด้วยนะลูก
ต้องเหลือ นี่เขาเลี้ยงกันในบ้านเลย
ยายด้วยลูก
เขาอยู่ห่างไกลอยู่ นี่เด็กผู้เขาเก่ง
คุณแม่นึกยังไงเลี้ยงช้างในบ้านนี่
ค่ะ
ฮะ
<laughs> นี่ เลี้ยง
นี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยมาเลี้ยงมาหลายปีเลย แต่ก่อนอยู่ร้อยเอ็ดพอดีตาเพิ่นมา ทำงานอยู่นี่เราเป็นครูใหญ่นะ
อ๋อ
ป่านเราอยู่เลย
อยู่เลยอ่ะ
ค่ะเลยมีช้าง
ครับอ่ะมีช้าง นี่เขาเลี้ยงช้างในบ้านอย่างนี้เลยครับเนี่ย
มาตัวตัวน้อยตัวน้อย มาให้แม่ก่อน
อ้าวนี่ลูกช้างนี่
จ้า
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรครับฟาน
นี่ชื่อบุญเหลือเหรอฮะ
โอ้ เป็นเหลือครับ
โอ้โหดูเลี้ยงช้าง ให้เราจับเขาได้อย่างนี้เลย
ได้เลยครับ
นี่ เราจับเขาได้อย่างนี้เลยนะฮะเนี่ย นี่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  เออ นี่ยิ่งกว่าสวนสัตว์อีกนะครับเนี่ย สวนสัตว์ยังไม่ได้ใกล้อย่างนี้เลย
ใกล้ชิดกับสวนสัตว์อีก
นี่มามาเจอกันแล้วก็เหมือน ช้างก็เหมือนกันเลยอวดตรุ
อ้าว อ้าวบอกผมเหมือนช้างอีกขอบคุณ นี่มันชื่ออะไรฮะตัวตัวใหญ่
วงเดือนแม่เขาชื่อวงเดือน
วงเดือนนี้แม่เขาเหรอครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้เท่าไหร่นะ ยี่สิบสามปีละ
ยี่สิบสามปีครับ เขาอยู่ตรงนี้มายี่สิบสามปีเหรอครับ
อายุเขาก็ก็อยู่มานานละอยู่มานานละ ตอนนี้แต่ว่าช้างแสดงตอนนี้เข้าไปที่ศูนย์คดละรอแสดงแต่จะอยู่
ไหน บ้านบ้านนี้เลี้ยงกี่ตัวฮะ
มีอยู่อยู่ที่นี่เขามีอยู่ห้า
เนี่ยนะ
ครับ
บ้านนี้มีห้าตัว
ครับหลังเนี้ยมีอยู่ห้า
โอ้โห
มี ก็แบ่งชาวบ้านเขาเลี้ยงอยู่ครับชาวบ้านเขาเลี้ยง
Keep a distance หลีกเลี่ยงการสัมผัสลูกช้างเพื่อการติดเชื้อ ตรงนี้เลี้ยงเลี้ยงกี่ตัวสองตัว
เฉพาะตอนนี้แค่สองเชือก
ฮะ
แค่สองเชือกแต่ว่าอีกเชือกหนึ่งจะอยู่อยู่ให้ให้ชาวบ้านไปเลี้ยงเพราะว่าต้องมีควานดูแต่ละเชือกไป อ่า
โอ้โหนี่ไปหาอะไรให้มันกิน
แต่ช่วงนี้ช่วงนี้ก็จะเรียกว่าออกลูกใหม่ๆก็ต้องอยู่ในคอกอย่างเงี้ยแหละเพื่อดูแลลูกช้าง
อ๋อ แล้วเขาเกิดกี่วันแล้วฮะ
นี่สองเดือนกว่าแล้วครับ
บุญเหลือ เพิ่งเกิดอะสิ
ครับ
อ๋อ
นี่ควานจะอยู่ด้านนี้
ไหนควาน โอ้มีต้นไผ่ด้วยร่มเย็น ร่มเย็นมากสวัสดีครับควานช้าง
คุณเนาะ สวัสดีครับ
โอ้โหทำไมถึงเลี้ยงช้างครับ
เ
ก็บ่ออกก็บ่มี
ประจำการ
ว่าอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรนี่
บวชอีกก็บ่มี บ้าน
อยู่
<laughs>
นี่
บ้านก็อยู่เฉย
ผู้ชายว่าเลย
เลี้ยงช้าง โอ้โหแล้วไปหาอะไรให้มันกินมันเยอะ
ๆนี่ไง
นี่นี่ไง
นี่ดิ นี่ดิ
เนี่ยเหรอครับ
ทุกวันอย่างน้อยๆต่อวันอย่างน้อยๆนี่คืออย่าง
อ้อย เนี่ยต่อวัน
อย่างน้อยๆนะอันนี้ไม่พอหรอกครับเดี๋ยวบ่ายๆก็หมดแล้ว
โอ้โห
แล้วฝรั่งมาก็หมดเลยนี่
ถ้าถ้าให้กินอีกสิบเท่านี้ก็ไม่หมดก็กระบวนคือเหมือนกัน
หมดเหมือนกัน
เออช้างมันกินเยอะ
แล้วงี้ถ้าชาวถ้าเกิดฝรั่งหรือชาวบ้านมา นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้
ก็ให้อาหารได้เลย
และ
ก็น่าได้เลยให้ได้เลย
ให้เลย
นะ
ไปหามาให้เลย
อย่างอาจารย์นะอาจารย์
อืม
อาจารย์ให้เองเลยครับ
เจ้าของช้างหามาให้เอง
อ่าถือให้ผมหน่อย
อาจารย์หยิบให้
อืม
ครับ
แล้วคิดค่าบริการเขายังไงเขามาเที่ยว
ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับก็อยู่ที่เอ่อเขาจะให้ช่วยอาหารช้างสงสารอะไรเงี้ย แล้วแต่ใครจะให้เพราะว่าเราก็
อ่า
อ่า ครับ
คุณให้ช้าง
อืม
ที่โดนยา
ส่วนมากเพราะว่าให้ก็คือช้างเขาได้แหละครับ <laughs> เพราะว่าหญ้ามันก็
เออ อย่าคนไม่ได้กินอ่ะช้างกินก่อน
<laughs> อืม
โอ้เนี่ยเอามากินโอ้นั่นเป็นอะไรนั่นน่ะ ใบบัวบกป่ะครับน่ะ ขอบคุณฮะ ก็ใส่โซ่เขาหน่อยนึง
ก็ ป้องกัน
ป้องกันใช่ใช่
อย่าประมาทครับ
ถูกถูกถูกสัตว์ใหญ่
เอาประมาทไม่ได้
บุญเหลือกับวงเดือนนะครับ เคยมาดูไหมคะ
ช้างอยู่นี่นะครับอยู่ไส
อุ้ย
จ้ะ
แล้ว อ๋อมาดูหนูมาดูหลังจากที่เขาคลอดแล้ว
ใช่
แล้วมันเดินได้ไหมตอนมันคลอดแล้ว
มันเดินแบบเซเซ
ฮะ
มันเดินแบบเซเซโยกไปโยกมา
ไม่ใช่หนึ่งอาทิตย์หรอ
ไม่ มันคลอดเมื่อวานแล้วเราก็มาดู
อ๋อ
เออว่ะ
สองเดือน ตอนนี้เขาสองเดือนละ
คนผู้ชาย
แม่เขาชื่อวงเดือนนะครับ แล้วก็บุญเหลือแล้วแล้วพ่อเขาอยู่ไหนครับ
ก็ชื่ออะไรนะ
เบียร์ การบินไทยนู่น
อยู่สระการบินไทยข้างบน
เหรอฮะแล้วแล้วช้างนี่เขาท้องกี่เดือนครับ
นี่สิบสองเดือน
สองปีกว่ามันแล้วแต่ตัวครับ ถ้าท้องใหม่ก็สองปีถ้าท้องเก่าก็สิบเก้าเดือน
โอ้โห โอ้โหยาวไป
ยี่สิบสองเดือน ยี่สิบ
อันนี้อันนี้มัน
ยี่สิบสองมาตรฐานยี่สิบสองเดือน
อันนี้มันยี่สิบเอ็ดเดือน ยี่สิบเอ็ดเดือน ยี่สิบเอ็ดเดือนคลอด
อ๋อ
ต้องนับให้ถูกนะ
เย้น่ารักอ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อย
นี่ตั้งตั้งแต่ทับมาผมนับมาเรื่อยๆไง นับมาก็
แล้วไปทับเอาเข้าไปทับ
บางวันเขาตีลังกาโชว์
เอาเขาไปทับอยู่นู่นไงบะ
แล้วเสียค่าทับไหม
หมื่นหนึ่งอ่ะ
เหรอ
ออกมากระแสนหนึ่งอีก
ออกมาแสน
อันนี้ได้แสนหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่พ่อพันธุ์ก็ได้
พอพันก็ได้
แสนหนึ่ง
จ้างทับ
จ้างทับ
จ้างทับหมื่นหนึ่ง
ทับเฉยๆค่าหญ้าเฉยๆก็หมื่นหนึ่ง
อือฮึ
แต่ถ้าติดขึ้นมาออกลูกมาเป็นตัวเนี่ยก็
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
ต้องจ่ายเขาแสนหนึ่ง
ครับต้องจ่าย
โอ้โห
ครับ
ใช่ว่าจะก็เลยแท้
แต่ก่อนแต่ก่อนห้าหมื่นก่อนนั้นหมื่นมันขึ้นตามตามราคาช้าง
เออ เดี๋ยวนี้เขาเยอะนะ
อันนี้ก็ต้องจ่ายจ่ายไปแสนหนึ่งเพื่อให้ได้ลูกช้างหนึ่งตัว
ถ้าถ้าติดนะถ้าทับแล้วติดแล้วก็คลอดลูกออกมาเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็สรุปเลี้ยงพ่อพันธุ์ก็ได้ตังค์เหมือนกัน
ครับ
เออก็ดีเหมือนกันนะ อ้าว
มีมีมีท่านนายกบอก
บางตัวพ่อพันธุ์ดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ได้อีก
นะฮะ
ยังเก่า
แล้วพ่อพันธุ์เขาอายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ ยี่สิบกว่า
อ๋อ
เล็กตัวตัวนี้อีก
อ้าวละแต่มีความสามารถ
ครับ
ตัวผู้มันยังเล็ก
อ๋อ
อยากจะตัวเมีย
อ๋อ
คนเหมือนกันแหละ
แล้วตัวเมียยอมไหม
ฮะ
ให้เลยละเว้ย
ให้เลย
มันมันมันต้องต้องเลี้ยงอยู่ด้วยกันด้วย
เขาติดแล้วเออ
มันไม่ใช่ว่าจะไปให้เลยก็ไม่ได้มันต้องให้เลี้ยงอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่ง
มันติดแล้วเนาะ
ครับมันถึงจะ
ถึงจะรักกัน
ถึงจะรักกันไป
เหมือนคนเหมือนกันแหละ
อ่ามันคันตา คันตา แล้วแล้วขี้ขี้ช้างที่โกยตรงนู้นเอาไปทำอะไรฮะ
อันนี้จะมีทำปุ๋ยฮะจะมีตรงนี้ครับน่าจะหมดแล้วนะปุ๋ยเนี่ย นี่มาหมักมาทำที่กรอกแล้วเหลือเท่าไหร่เนาะนี่เป็นโรงทำปุ๋ย เอาแพ็คเป็นถุงเลย ตอนนี้มันมันน่าจะ
ปุ๋ยขี้ช้าง
อ่าอันนี้มันแบบที่เผาแล้ว
แล้วขายโลเท่าไหร่ฮะ
ก็ขายเป็นถุงถุงละยี่สิบห้าบาท
อ๋อ
แพ็คกิโลห้าห้ากิโลนะประมาณ
ครับ
จะมีตัวอย่างอยู่ข้างบน
เนี่ยเนี่ยขี้ช้าง
แล้วก็มาหมัก
เนี่ยฮะข้าว ปุ๋ยขี้ช้างที่ผมทานมาครับ
สวยนะ
สวยสวยไผ่สวยมาก เย็น
แต่ขี้ช้างแหละ
หนูเขากินกินนี่เขาเขาเขาอ้อนแม่เหรอกินนมแม่ฮะ
นี่กินนมฮะถ่ายรูปตรงนี้กำลังกินเลย ใครไม่เคยเห็นช้างกินนม
เนี่ยช้างกินนมเหรอฮะ
มาดูนี้ฮะ
ขึ้นขึ้นเดียวเก็บใน
ต้องต้องนั้นเลยครับ แหมเขากำลัง
อ๋อนี่ช้างดูดนม
เขาไม่ได้กินทางงวงนะครับเขาจะใช้ปาก
นั่นนมช้าง
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อ
เขาจะใช้ปากข้างๆก็ดูดไม่ได้ใช้งวงดูดมันดูดน้ำนะคนละอย่างกัน
อ๋อ
อืม
นี่ช้างกำลังดูดนมนะครับ
เดินในหมู่บ้าน
เดินตอนเช้าเดินเดินตอนเช้า
นี่พาไปเดินนะฮะ
ช่วงนี้กำลังหัดแล้วให้ให้คุ้นกับคนหน่อย อันนี้ก็ชัดมากเลย
อือฮึ
โอ้ยลงพอดีเลย
อ๋อนมช้างอยู่ด้านหน้าเหรอ
ด้านน้ำอยู่นั่น
อ๋อมีสองเต้านั่นไง
กินอีกแล้ว
อ่านมช้างนะฮะ
น่ารักนะสัตว์
ช้างช้างกับคนละคนช้างละเหมือนกันหมดเลย
ฝรั่งก็ดูได้ทั้งวันนะ
นะฮะ
ดูแล้วเพลิน
เออ
วันนี้วันนี้เขาไม่เล่น ถ้าเขาเล่นโชว์
ครับเพื่อนๆนะนี่คือ
บุญเรือ
หมู่บ้านช้างใหญ่สุดในโลกนะครับโฮมสเตย์บ้านหนองบัว อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะฮะ แวะมาเที่ยวได้นะครับ